ครับวันนี้พรรคพวกผมที่เคยไปติมอร์ด้วยกันได้ร้องขอให้ช่วยสาธิตวิธีการส่ง สำเนาเอกสารบัตรประชาชนผ่านระบบ LINE เพื่อที่จะไปใช้ในการ เปิดบัญชีธนาคาร ซึ่ง ธนาคารดังกล่าวไม่ได้เน้นว่าจะต้องใช้ หมึกจริงในการเซ็นลงไปนะครับจะใช้ในลักษณะการส่งแฟกซ์มาก็ได้นะครับ ซึ่งผมจะขอเริ่มเลยนะครับ ในขั้นต้นก็คงจะเป็นการเตรียมเอกสาร สำเนาบัตรประชาชนที่ถ่ายลงในกระดาษ A4 ให้เรียบร้อยเขียนว่านำไปใช้เพื่ออะไร แล้วก็ ลงนามกำกับสำเนาถูกต้อง จากนั้นก็เปิด แอปกล้องของโทรศัพท์ ซึ่งเป็น iPhone ขึ้นมานะครับ ทำการเล็งขอบให้ดีนะครับ ให้ได้พื้นที่มากที่สุด นะครับ จากนั้นก็กด ถ่ายรูปนะครับ เรียบร้อย ขั้นต่อไปก็คือการเปิดแอป Line ขึ้นมา เปิดมาแล้วก็เลือกว่าเราจะส่งให้กับกลุ่ม หรือว่าส่งให้เป็นบุคคล เช่นผมส่งให้กับ ลูกชายผมนะครับ เจ้าเมฆนะครับ คลิกแชทเข้าไป ส่งรูปภาพเลือกรูปภาพนะครับ ที่เราถ่ายไว้ รูปภาพดังกล่าวก็จะอัปโหลด ขึ้นไปให้กับลูกชายผมนะครับ จากนั้นสมมุติว่าลูกชายผมคือน้องเมฆนี่เขาได้รับแล้ว ก็จะกดภาพสำเนาเอกสารที่ผมส่งขึ้นมานะครับ แล้วก็เซฟเข้าไปในเครื่อง iPhone ของเขา จากนั้นน้องเมฆก็จะต้อง ไปเปิด แอป อีเมลนะครับ ที่เป็นเมล ทำการเขียนขึ้นมาใหม่ นะครับส่งสมมุติส่งเข้าหาตัวเอง ผมก็สมมุติชื่อเป็นชื่อของผมในการสาธิตก็แล้วกันนะครับ เขียน หัวข้อสักนิดหนึ่ง แล้วก็คลิกที่ attachment นะครับ ก็จะมีคำว่าเรา นะครับ ก็จะเป็นภาพที่เซฟไป ครับ ก็เรียบร้อย จากนั้นก็ send เสร็จก็น้องเมฆก็จะต้องไปเปิด อีเมลของเขาในเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แล้วก็มีเครื่อง พิมพ์เรียบร้อย ต่อเข้าเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็พิมพ์ อีเมลไปนะครับ เป็นเรื่องตามปกติไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็พิมพ์ รหัสผ่านเรียบร้อย login เข้าไปนะครับ ผมสมมุติว่า login เรียบร้อย login เรียบร้อยก็จะปรากฏภาพ ของ เอกสารสำเนาเอกสารที่ attach file ไปด้วย วิธีการต่อมาก็คือทำการ พิมพ์โดยตรงจากภาพ หรือว่าถ้าเกิดจะให้สวยงามหน่อยก็ ตัดแปะเข้ามาใน Microsoft Word แล้วก็ปริ้นออกมาก็เป็นอันจบพิธี นะครับ สามารถนำไปใช้ได้ ก็คงเป็นเช่นเดิมครับ สุดท้ายก็คือขอขอบคุณเว็บไซต์ cma32.net ผู้ให้การสนับสนุนและก็ฐาน .com ผู้บรรยายในครั้งนี้ครับ สวัสดีครับ